เราเข้าไปตัวบ้านกันนะครับผมก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับผมเลื่อนได้แค่2บานนะครับบานตรงกลางนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับผมห้องโถงแรกนะครับผมที่เอาไว้รับแขกนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นผนังนะครับผมบุด้วยแผ่นหินเทียมนะครับสวยงามครับผมตรงนี้สวยงามมากจะมีความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับผมก็จะมีดาวไลท์อยู่4ดวงนะครับผมแล้วก็จะมีโคมไฟระย้านะครับสวยงามมากครับหรูหราไฮโซทีเดียวนะครับก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับผมเราเดินมาดูห้องโถงห้องถัดมานะครับผมเป็นห้องโถงในตัวบ้านนะครับผมอันนี้จะเป็น private หน่อยนะครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ผมก็มีบ้านสวยๆมาให้ดูอีกแล้วนะครับเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับผมหลังคาทรงปั้นหยานะครับซึ่งก็ภายในตกแต่งได้หรูหรามากเลยนะครับผมก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับบ้านหลังนี้ก่อนนะครับบ้านหลังนี้นะครับผมมีความกว้างอยู่ที่16เมตรนะครับผมลึก12เมตรนะครับผมก็จะมีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะครับผม192 ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมดอยู่3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็1ระเบียงนะครับผมที่อยู่ด้านข้างนะครับบ้านนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ 2,040,000 บาทนะครับ ในส่วนของบ้านนะครับผมก็จะยกสูงจากพื้นดินถึงพื้นบ้านครับอยู่ที่60 เซนติเมตรนะครับก็จะเล่นโทนสีเทาอ่อนๆนะครับผม ในส่วนฝ้าก็จะเป็นฝ้าที่มีรูระบายอากาศครับผมติดตั้งอยู่ตามมุมของบ้านทุกมุมเลยนะครับแล้วก็สลับกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับผมแผ่นเรียบนะครับ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าของห้องนอนนะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 2.5 คูณ 1.3 เมตรนะครับ จะมีบัวปูนนะครับผมติดตั้งรอบหน้าต่างเลยนะครับในส่วนของหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบดำนะครับก็จะมีมุ้งลวดแล้วก็เหล็กดัดนะครับผมติดตั้งครบชุดเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2ของตัวบ้านนะครับ ฝ้านะครับผมก็จะเป็นฝ้ารูระบายอากาศนะครับผมอยู่ตามมุมของทุกมุมของบ้านเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับด้านหน้าของห้องโถงนะครับผมตรงนี้กว้างอยู่ที่4เมตรเช่นกันนะครับหน้าต่างตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 2.5 คูณ 1.3 เมตรนะครับ หน้าต่างตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.3 เมตรนะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับผมจะยกสูงจากพื้นอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบันไดนะครับผมก็จะมีจมูกบันไดนะครับผมเป็นสแตนเลสนะครับกันลื่นนะครับผมสวยงามครับผมมีอยู่3ขั้นนะครับก็จะปูด้วยกระเบื้องนะครับผมลายไม้สวยงามทีเดียวครับ ในส่วนของเสาบ้านนะครับผมก็จะตกแต่งด้วยแผ่นหินเทียมนะครับผมสวยงามมากครับก็จะก่อแผ่นหินเทียมนะครับไปจนถึงด้านบนสุดเลยนะครับผมไปจนถึงบัวปูนเลยนะครับด้านบนก็จะมีบัวปูนอยู่ยอดสุดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นหินเทียมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซุ้มประตูทางเข้าบ้านนะครับผมอันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะครับมีความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับเช่นกันนะครับ เรามาดูภาพรวมของหน้าบ้านกันนะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบันไดกันนะครับผมดูบันไดกันใกล้ๆนะครับสวยงามครับผมบันไดก็จะมี3ขั้นครับปูกระเบื้องลายไม้นะครับเป็นจมูกบันไดสแตนเลสนะครับผมสวยงามทีเดียวครับ ในส่วนของเสาด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมก็บุด้วยแผ่นหินเทียมนะครับผมก็บุไปจนถึงบัวด้านบนเลยนะครับ ในส่วนของฝ้าก็จะเป็นฝ้ารูระบายอากาศอยู่ตามมุมของตัวบ้านนะครับแล้วก็มีสลับกับฝ้าแผ่นเรียบนะครับผมสลับกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงด้านข้างนะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่3เมตรนะครับลึก9เมตรนะครับแล้วก็จะยกสูงจากพื้นอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับเท่ากันกับระเบียงหน้าบ้านครับหรือทางขึ้นหน้าบ้านหรือซุ้มประตูหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของระเบียงนะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่3คูณ9เมตรนะครับผมตกอยู่ที่27ตารางเมตรนะครับ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของห้องโถงนะครับมีความกว้างอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.3 เมตรนะครับผมมีอยู่2บานนะครับผมเลื่อนได้ทั้ง2บานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของซุ้มประตูทางเข้าบ้านนะครับผมก็จะมีประตูนะครับผมอลูมิเนียมครับผมกว้าง 3.3 คูณ 2.2 เมตรนะครับผมมีอยู่ 4 บานครับมีบานตายอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาแล้วก็มีบานเลื่อนครับอยู่ตรงกลาง 2 บานนะครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบธรรมดาครับผมมีโคมไฟวงกลมนะครับอยู่ตรงมุกหน้าบ้านนะครับผมหรือว่าซุ้มประตูหน้าบ้านนะครับสวยงามครับผม เสาก็ตกแต่งด้วยแผ่นหินเทียมนะครับ ในส่วนของคิ้วของพื้นระเบียงนะผมก็จะเป็นคิ้วสแตนเลสนะครับผมสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆตัวบ้านกันนะครับผมเรามาดูด้านข้างของตัวบ้านนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างนะครับผมกว้าง 1.4 คูณ 1.3 เมตรนะครับมีอยู่ 2 บานนะครับ ราวระเบียงก็จะเป็นราวระเบียงสแตนเลสนะครับผมสวยงามทีเดียวครับตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ 9 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างและก็ประตูนะครับผมเป็นในส่วนของห้องโถงห้องรับแขกห้องแรกของตัวบ้านนะครับผมประตูนี้จะมีความกว้างอยู่ที่2 คูณ 2.2 เมตรนะครับเป็นอลูมิเนียมอบดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงนะครับผมสวยงามมากครับเอาไว้นั่งกินลมชมวิวนะครับเดินออกมาจากห้องโถงนะครับผมหน้าบ้านนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของห้องนอนนะครับผมกว้าง 2.5 คูณ 1.3 เมตรนะครับมีอยู่ทั้งหมด 4 บานครับผมเลื่อนได้ 2 บานนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมบานกระทุ้งครับผมของห้องน้ำนะครับผมซึ่งจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องครัวนะครับผมเป็นห้องน้ำรวมนะครับมี1ห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับ อันนี้จะเป็นถังบำบัดน้ำเสียนะครับผมฝังอยู่ใต้พื้นนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อพักน้ำนะครับผมก็ฝังอยู่ใต้พื้นเช่นเดียวกันเป็นบ่อซึมนะครับ เรามาดูในส่วนของหลังบ้านกันนะครับผม หลังบ้านนะครับผมกว้างเท่ากับหน้าบ้านเลยนะครับ12 เมตรนะครับ ก็จะมีบันไดทางลงจากครัวนะครับผมจมูกบันไดก็จะเป็น PVC นะครับผมจมูกบันได PVC มีอยู่3ขั้นนะครับกระเบื้องก็ลายเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะครับ ประตูก็จะเป็นประตู UPVC นะครับผมสีน้ำตาลเข้มนะครับผมสวยงามมากครับวงกบเป็นวงกบไม้นะครับผมประตูอยู่ที่ขนาด 80 นะครับผมกว้าง 80 สูง 200 เซนติเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นทางออกจากห้องครัวนะครับผม ประตูสวยงามมากครับผมอันนี้ชอบจริงๆครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหน้าต่างของห้องครัวนะครับผมกว้างอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.3 เมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นบานหน้าต่างของห้องครัวนะครับเรามาดูในส่วนของหน้าต่างตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างห้องนอนห้องที่3นะครับของตัวบ้านนะครับเป็นห้องนอนด้านหลังตัวบ้านนะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 2.5 นะครับผมคูณ 1.3 เมตรนะครับอันนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องนอนห้องที่3นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมด้านหลังของตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างห้องนอนห้องที่3นะครับ อันนี้คือในส่วนของหลังบ้านนะครับผม ฝ้าก็จะมีรูระบายอากาศนะครับผมอยู่ตรงมุมทุกมุมของตัวบ้านเลยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็จะมีโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วครับผมมีอยู่3ดวงนะครับผมอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับผม ซึ่งในตัวบ้านนี้ตกแต่งได้สวยมากครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ชมไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านกำลังจะเปิดประตูบ้านให้นะครับ ก็นี่เจ้าของบ้านนะครับผม ตัวน้อยๆครับยืนอยู่หน้าบ้านครับ <laughs> เราเข้าไปตัวบ้านกันนะครับผมก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับผมเลื่อนได้แค่2บานนะครับบานตรงกลางนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงครับผมห้องโถงแรกนะครับผมที่เอาไว้รับแขกนะครับผมซึ่งมีความกว้างอยู่ที่4 คูณ 5 เมตรนะครับห้องนี้ห้องโถงนี้จะเป็นห้องโถงที่เอาไว้แบบรับแขกที่เป็นทางการหน่อยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นผนังนะครับผมบุด้วยแผ่นหินเทียมนะครับสวยงามครับผมตรงนี้สวยงามมากจะมีความกว้างอยู่ที่4 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับผมก็จะมีดาวไลท์อยู่4ดวงนะครับผมแล้วก็จะมีโคมไฟระย้านะครับสวยงามมากครับหรูหราไฮโซทีเดียวนะครับก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับผม เราเดินมาดูห้องโถงห้องถัดมานะผมเป็นห้องโถงในตัวบ้านนะครับผมอันนี้จะเป็น private หน่อยนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่4x6 เมตรนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการบุด้วยผนังแผ่นหินเทียมอีกเช่นกันนะครับเป็นสีดำนะครับผมสวยงามมากครับดูแล้วเป็นอะไรที่แบบโมเดิร์นมากครับหรูหรา และส่วนของพื้นนะครับผมก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับผม60x60 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านพาไปดูห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับอันนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับผม
นี่ห้องน้ำเลย
ห้องนอนนี่มีห้องน้ำไหมครับนี่
ไม่มีไม่มีแต่นี่
อันนี้สองห้องนี้มีห้องน้ำใช่ไหมครับ
ไม่มีนี่
อันนี้จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่4x5 เมตรนะครับผมซึ่งเป็นห้องนอนห้องที่2ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตัวบ้านนะครับหรูหรามากครับผมไฮโซมากครับสไตล์โรงแรมระดับ5ดาว6-7 ดาวเลยนะครับผม ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับผมความกว้างของห้องน้ำก็จะมีความกว้างอยู่ที่ขนาด 2.9 คูณ 1.9 เมตรนะครับก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกนะครับ โซนเปียกก็จะเป็นโซนของห้องอาบน้ำนะครับก็จะมีกระจกนะครับผมเป็น partition นะครับผมกั้นระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกนะครับ ก็จะมีฝ้านะครับผมเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็มีดาวไลท์ LED นะครับผมอยู่2ดวงนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่พิเศษหน่อยนะครับผมมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในตัวบ้านนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประตู UPVC นะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่ 80 คูณ 200 เซนติเมตรนะครับในส่วนของวงกบก็จะเป็นวงกบไม้นะครับทาสีขาวนะครับสวยงามครับผม และส่วนของฝ้าห้องนอนห้องนี้นะครับเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟอีกเช่นกันนะครับก็จะมีพัดลมไฟระย้านะครับอยู่กลางห้องแล้วก็มีไฟ LED ดาวไลท์นะครับผมอยู่6ดวงนะครับสวยงามครับผมห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะครับในตัวบ้านนะครับ นี่คือเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้าน โอ้ ไปดีกว่า เราไปดูห้องตรงข้ามกันครับผมอันนี้เป็นห้องที่3นะครับผม อันนี้เป็นห้องที่3นะครับผมเป็นห้องนอนของเด็กนะครับผมจะมีความขนาดอยู่ที่กว้าง4 x 3 เมตรนะครับผมอันนี้เป็นห้องนอนของลูกชายเจ้าของบ้านนะครับ ก็จะตกแต่งออกแนวเด็กน้อยนะครับผมโคมไฟเฮลิคอปเตอร์นะครับผมฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับสวยงามครับ ม่านก็ตกแต่งสไตล์เด็กน้อยนะครับอันนี้ก็เอาใจเด็กนะครับผมห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เล็กที่สุดของตัวบ้านเลยนะครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับผม60 x 60 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้อง ถัดไปกันนะครับเรามาดูห้องครัวกันนะครับผม ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับจะอยู่ในห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่ครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่6 x 3 เมตรนะครับผม ตกอยู่ที่18 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ของห้องครัวนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับผม มีตู้เย็นแล้วก็มีฝ้าฉาบเรียบนะครับผมไม่มีหลุมนะครับ ก็จะมีโคมไฟระย้านะครับผมอยู่กลางห้องนะครับ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่มีความสูงอยู่ที่80 เซนติเมตรนะครับ ก็จะบุด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับผมสวยงามครับก็จะมีคิ้วสแตนเลสนะครับ อันนี้จะเป็นประตูทางออกของห้องครัวนะครับที่ผมรีวิวให้ดูตอนต้นนะครับสวยงามมากครับอันนี้ ในส่วนของกระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องขนาด40 x 40 เซนติเมตรนะครับผม อันนี้คือภาพรวมของห้องครัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะครับผม อันนี้คือห้องน้ำรวมนะครับจะอยู่ในห้องครัวนะครับเปิดไฟก่อนนะครับ เข้าไปก็ขนาดก็จะเท่ากันกับห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวครับขนาด 2.9 คูณ 1.9 เมตรนะครับ ก็จะมีการแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งเช่นเดียวกันนะครับโซนเปียกก็จะมีกระจกกั้นอยู่นะครับแล้วจะต่ำกว่าโซนแห้งอยู่ที่5 เซนติเมตรครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของโซนแห้งนะครับผมก็มีกระเบื้องนะครับผมผิวหยาบนะครับและส่วนของห้องน้ำก็จะต่ำกว่าตัวบ้านอีก5 เซนติเมตรอีกนะครับ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งครับผมอยู่2บานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันนะครับผม นี่นะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่4 คูณ 3.5 เมตรนะครับผม ก็จะมีฝ้าหลุมซ่อนไฟเช่นเดียวกันนะครับทุกห้องเลยสวยงามทุกห้องครับ ก็จะมีบัวนะครับผมบัวฝ้านะครับผมเป็น PVC นะครับ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงนะครับ อันนี้คือประตูทางออกไปที่ระเบียงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับออกมาก็จะเป็นระเบียงนะครับผม ข้างบ้านครับผมออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้านะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคนที่มาชมใหม่ก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม